สวัสดีครับพี่ๆนานาอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ติดแล้วครับไอ้คาก นี่ครับเราจะพาไปดูครับแล้วจอดรถ นกป่า นกป่าไม่เถียงจักคำครับกระโดดอย่างเดียวครับ ติดต้นที่ไอ้หลอดฟาดลุดไอ้ตัวทำดีครับตัวเสียงกลางทำตัวเสียงกลางไปใหญ่ทำดีครับ แต่วันนี้เขามาไม่คูไม่น่าใช่มันนะครับไม่น่าใช่เสียงใหญ่ครับ เขามาไม่เถียงเนี่ยนกต่อคู่กระโดดกระโดดอย่างเดียวครับนี่ผมใส่นี่วันนั้นผมใส่กิ่งต่ำนะวันนี้ผมใส่กิ่งบนครับ ดินกระโดดโอ้ยกระโดดอย่างเดียวเลยครับไม่มีคู่ครับวันนี้ ดูจะเป็นไอ้ตัวเสียงหน่อยห้าวๆอยู่เดินนี่หรือเปล่าครับแต่ดินไอ้เสียงใหญ่ไม่ได้ยินครับ นกอะไรบินไปทางไหนวะ โอ้นกเขาไฟ นกเขาไฟไล่หลายครับ นี่ครับนี่ วันนี้ใส่สูงครับ เพราะว่านั่นมันกระโดดขึ้นบนนี่นะครับที่ที่เราฉาบลงไปฉาบฟาดรุดครับ ตัวเสียงทำดีเนาะ นี่ครับนี่ขากสู้ไม่ดูครับ โทรศัพท์กับแบตเหลือหน่อยครับแบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับติดคอนไหนครับวันนั้นมันกระโดดอยู่คอนนี่แหละทิ้งตัวลงไปหนึ่งครับผมใส่ต่ำนี่ ฟาดรุดโอ้ยหัวจะปวดเนี่ยบัดอย่างงี้นะครับนี่ไม่มีรุดครับติดดินแน่นดีครับ โอ้ยหัวจะปวด นกเดี๋ยวลงมาให้ดูครับ ครับเจ้าคากจัดแต้มที่สิบให้แล้วครับวันนี้ คากครับ จับเฉลยแต้มที่สิบให้แล้ว ลงมาให้ดูครับไม่เถียงไม่อะไรเลยครับกระโดดเข้ามากระโดดอย่างเดียวครับ เสียงไหนเนาะ อ้าวนัก เออติดก็ดีนี่ติดแน่นดีเทะ ดิน อย่าดิ้น มันล่วงหมดแล้ว โอ้ยดินดีคักแล้วนะ ครับอ่าดูตัวตนครับน่าจะเป็นเสียงหวานครับ เดี๋ยวผมซูมกล้องให้แป๊บนึงครับ โอ้ไม่มีช็อตตอนเหยียบให้นานาอาจารย์ได้ดูเลยครับ หันกล้องใหม่ครับ นี่ครับโอ้ยผมว่าน่าจะเป็นนกตัวเสียงหวานหวานโอ้ดินขนล่วงครับครับนานา ดูครับด้วยไกลครับ กับเฉลยแต้มที่สิบของไอ้เจ้าหลอดครับแต้มที่สิบของปีนี้ครับ นี่ครับ ใบมะขามไปได้พาไปรถครับหมอไซครับ นั่งนู่นครับแล้วเดิน เดี๋ยวก็เขามานกต่อคู่กระโดดกระโดดอย่างเดียวเลยครับไม่ยอมคู่เผชิญไม่เถียงไม่อะไรเลยครับ โดดอย่างเดียวครับเอาเรื่อง หวานเจี๊ยบครับ ครับพากด ตัวตนโอ้ถ้าเป็นในเสียง มัดไอตัวเสียงกลางไปใหญ่ตัวนั้นทำไมติดรูดน่ะไหน <laughs> อุ้ยหัวจะปวด อ้าวดินอะไรลูก เอ๊ะ ห้าวนักไม่คู่ไม่อะไรเลย นกตัวเมียหรือเปล่าครับ นี่ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ คอนแน่ๆอีกแล้ว เอาถุงเขียวแป๊บนึงครับ กินน้ำด้วย ลองพับขางเกงครับนี่หนาม ดอกไอ้แนวนี้ตำครับนี่ นี่ดอยแนวนี้ผมตำครับลองพับขาม้วนขางเกงขึ้น ครับไม่สุภาพหน่อยนึงนะครับ มาดูกันครับ ไม่รู้เป็นเสียงไหนครับเขามากระโดดอย่างเดียวเลยครับ โดดอย่างเดียวโดดอย่างเดียวแต้มที่สิบของไอ้หลอดแล้วครับหวานเจี๊ยบครับ แต้มที่สิบของปีนี้ครับ ดูครับ จะถอนดูคนปีก โอ้ทู่ๆครับนั่นน่ะ ทู่ๆครับ อู้ยนก ไม่เท่าไรครับ ดินเลงหลาย นี่บัดตอนเสียงใหญ่ฟาดรุดครับโอ้น่ะน่ะเอ้ย บัดวันนี้ดูนี่เหยียบกลางโคนเลยครับ <laughs> กับเฉลยแต้มที่สิบของปี อย่าดิ้นแรงลูกขาขาขาจะหัก อ้าว มีบัวแต้มครับนั่นน่ะ นี่ครับบัวแต้มครับนี่มีบัวแต้มครับนี่แต้มเส้นหนึ่งครับ บัวแต้มหนึ่งเส้นโอ้ยแบตจะมืดแล้วครับ แบตเตือนนี่แหละครับ เอ้ย แบตก็เตือนแล้วครับ นี่ครับบัวแต้มเส้นหนึ่งครับนี่ หนึ่งเส้นครับแล้วนับหางหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เบ็ดสิบสองเซนครับ นก โอ้โหเขาเปลือกเต็มกระเพาะเลยครับ ว่าเขาเปลือกแน่นกระเพาะเลยครับ อุ้ยมีรถมา มีรถมาครับแป๊บนึงครับ
นก
นกเขาใหญ่ครับ
เออ
ได้ตรงนี้ครับ
อืม มันลองมันมีสองคุกอย่าง มันใหญ่เป็น
เสียงใหญ่เนี่ยครับ
เสียงใหญ่ใช่ไหม
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่แถวนี้แหละ
วันนั้นก็ฟาดรุดตรงนี้แหละไม่รู้ว่าเป็นนกกี่กุ๊กครับเป็นนกเสียงใหญ่เสียงกลางไปใหญ่ครับ
มันโอ้ยมัน มันลอง เข้าเสียงใหญ่กันแต่มันมีสองคุก
ครับ อ๋อครับ
แม่อย่างใหญ่เลยว่ะ
โอ้
มันอยู่แถวนี้แหละมันบินอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อครับ
มันต้นไม้
ครับ นั่นก็มาฟาดรุดอยู่เนี่ยเสียดายกันโอ้นกทำดีกิน
เนี่ย อืม
มันติดปลายค้อนนี่ครับ
คิดไปพอเลย
มันเหยียบนี่นี่ปีกมันลอดออกนี่ครับ
เออ
ต้นเดียวกันนี่นะครับโอ้แต่ตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงครับ
เนี่ย
เขามากระโดดกระโดดกระโดดอย่างเดียวเลยครับ
อืม
<laughs> นี่ไม่ได้ยินเสียงครับเอ้ดูเขาเปลือกดู เต็มกระเพาะ
ก็มัน ทำงานอยู่ใต้อยู่ต่ำเนาะ
อ๋อ ครับ
บางทีมันก็ลงไปอยู่ ต่ำๆเลาะไอ้เลาะหน้าผามันเป็น
อ๋อทางทางหนาชันๆตรงนู้นนี่ครับ
มันเป็นหน้าชันมันเป็นนี่
โอ้ครับ
ที่เขาเอาไอ้นั่น ตรงกันเอาไว้
โอ้ครับ
เขากลัว
กลัวตกเนาะ
กลัวตก
<laughs>
เห็นคนหนึ่งไปยังไปทาง
ไปแล้วครับมาบังแจ็คกี้ครับก่อนจะเขาไปเอานกครับ
โอ้ยยังยังใหญ่นะ มันอยู่แถวต้นไม้อยู่อย่างนี้อะไรเนี่ย
อ๋อครับ อ๋อครับ
อืม
เนี่ยเขามีคนมาบอกครับว่าเป็นนกเสียงใหญ่สองกุ๊กครับ ไม่รู้ว่าเป็นในตัวที่ผมฟาดรุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะนะ แต่วันนี้ก็ได้ยังไม่มีไม่มีปีไม่มีคุยครับ เหยียบตูดแข็งคู่เลยครับแข็งปุ๊กเลยครับ แต่คามคามก็ไม่เท่าไรครับ นก แต่แต่เขาเปลือกเต็มกระเพาะเลยครับจมูกก็ติบ ตีบครับ โอ้ยนกกำลังจะถ่ายขนครับ มาดู เจ็ดแข้งแข้งป้มแนวครับ โอ้ยขนล่วงครับนะนะเอ้ยเสียเฮนกล่วงมาหมดตัวก้อยใหญ่ครับนี่ครับ ก้อยใหญ่ครับทั้งคู่ครับแต่ไม่ไม่คู่ไม่อะไรครับ เสียดายครับ สนับปีก สนับปีกก็ไม่เท่าไรแต่ขนล่วงเยอะครับโอ้ฝั่งฝั่งขวาดีครับ ฝั่งขวาแน่นๆดีครับ นก ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแบตก็จะหมดนะครับนะเฉลยเต็มที่สิบของไอ้เจ้าหลอดของปีนี้ครับเจ้าหลอดทำให้ไอ้เจ้าข้าก็ไม่ใช่เจ้าหลอดพูดผิดครับไอ้เจ้าข้าไอ้เจ้าหลอด เพื่อนมาแบ่งไปแล้วครับ ราคาไม่สูงครับแบ่งไปไม่มีนกเล่นครับดูสอยคอครับ นี่ครับเหลือไอ้เจ้าคากไอ้เจ้าไฟเจ้าอั้งครับก็นกใหม่อีกสองตัวว่าจะฮัดจะไม่ได้ฮัดครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปครับเฉลยเต็มที่สิบของไอ้เจ้าคากครับมันหมานครับวันนี้นานาท่านไหนถ้าออกวันพรุ่งนี้ขอให้หมานครับผมก็จะออกเหมือนกันครับนี่หยุดไปหลายวันครับ ไปวิ่งขี่ไก่เนาะเขาฟาร์มครับทำงานครับวางเขามาจัดให้นานาดูครับ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับหวานเจี๊ยบ